มาส์กหน้าสูตรนี้เป็นสูตรแรกๆของLuLuLunที่มีวางจำหน่ายในเมืองไทยเลยค่ะ ดังนั้นจึงถือเป็นสูตรยอดฮิตที่ต้องเคยผ่านตาใครหลายๆคนมาแล้ว โดยจุดเด่นของมาส์กหน้าสูตรนี้จะอยู่ที่สรรพคุณในการปรับสมดุลผิว ซึ่งไม่ว่าคุณจะมีสภาพผิวแบบใด มาส์กหน้าตัวนี้ก็จะช่วยปรับผิวให้ไม่มันหรือแห้งจนเกินไป พร้อมกับเก็บความชุ่มชื้นในปริมาณที่เหมาะสมแก่ผิว ทำให้ได้ผิวที่ดูอิ่มน้ำเนียนเรียบ ริ้วรอยแลดูจางลงที่สำคัญยังมีแพ็กเกจที่บรรจุแผ่นมาส์กไว้มากถึง 36 แผ่นทำให้หยิบมาใช้ได้ทุกวันเนรมิตผิวสวยกันได้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ สูตร One White จัดเต็มประสิทธิภาพการบำรุงผิวด้วยแผ่นมาส์กหนาถึง 3 ชั้น ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของLuLuLunโดยชั้นบนและชั้นล่างผลิตจากเส้นใยอ่อนนุ่ม แนบชิดกับใบหน้าได้อย่างอ่อนโยน ส่วนชั้นกลางนั้นสามารถดูดซับเซรั่มในมาส์กได้อย่างเต็มที่ ทำให้เซรั่มซึมซาบลงสู่ผิวเต็มๆจึงช่วยมอบการดูแลผิวที่มีประสิทธิภาพไม่เพียงเท่านั้น แต่ยังโดดเด่นด้วยส่วนผสมของสารสกัดจากมุงบีนที่ช่วยปกป้องผิวจากรังสี UV และมลภาวะแถมยังลดการอักเสบของผิวได้อีกด้วย ช่วยเนรมิตผิวใหม่ที่แลดูกระจ่างใสและแข็งแรงมากยิ่งขึ้นอย่างเห็นผลเลยค่ะ มาส์กหน้าตัวนี้โดดเด่นด้วยแพ็กเกจซองสีเขียวทอง ดูหรูหราและเหมาะกับสาวกชาเขียวสุดๆ ซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้มีส่วนผสมสำคัญคือชาเขียวอูจิแท้ๆจากเมืองเกียวโต ซึ่งอุดมไปด้วยสารแอนตี้ออกซิแดนท์ที่ช่วยปกป้องริ้วรอยและบำรุงผิวให้ดูเรียบเนียน ไม่เพียงเท่านั้น แต่ยังมีสารสกัดจากรังไหมช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอีลาสตินในผิวอีกด้วย ดังนั้นไม่ว่าจะสาวน้อยหรือสาวใหญ่หากคุณกำลังกังวลเรื่องริ้วรอยกันอยู่แล้วก็บอกเลยว่ามาส์กหน้าชาเขียวตัวนี้จะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ ยิ่งอายุเพิ่มมากขึ้น ปัญหาริ้วรอยก็ยิ่งเข้ามากวนใจค่ะ เราจึงขอแนะนำให้รู้จักกับมาส์กหน้าซองสีแดงสุดฮิตซองนี้เลย ซึ่งเป็นสูตรที่เน้นการบำรุงผิวให้แลดูอ่อนเยาว์มีส่วนผสมของสารสกัดจากข้าวออร์แกนิกเมืองชิโนยามะที่ช่วยลดเลือนริ้วรอย ฟื้นฟูผิวให้ดูกระชับและเต่งตึง สารสกัดเซรามายตรงเข้ามอบความชุ่มชื้น ทำให้ผิวดูมีน้ำมีนวลยืดหยุ่นและไม่แห้งกร้าน สารสกัดข้าวบาเลช่วยรักษาคอลลาเจนใต้ผิวไม่ให้ถูกรังสี UV เข้าสลายและอื่นๆอีกมากมายที่รับรองว่าตอบโจทย์สาวๆที่ต้องการผิวหน้าที่ดูอ่อนกว่าวัยแน่นอน มาส์กหน้าLuLuLun ตัวนี้เป็นอีกตัวที่น่าสนใจมากๆค่ะ เพราะอุดมไปด้วยส่วนผสมในการบำรุงผิวมากมาย เช่น เชอรีอะเซโรล่าจากเกาะโอกินาวาซึ่งมีส่วนช่วยในการลดเลือนจุดด่างดำและฟื้นฟูผิวที่เคยหมองคล้ำให้กลับมาดูกระจ่างใส สารโมโมดิซีนหรือสารให้ความขมในเปลือกมะระที่สามารถปกป้องผิวจากรังสี UV และมลภาวะได้ทั้งยังมีสารสกัดจากสาหร่ายโมซูกุและส้มยูซุที่ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวอีกด้วย บอกเลยว่าถึงแม้จะเน้นไปที่การปรับผิวให้ดูกระจ่างใส แต่ก็ช่วยมอบผิวนุ่มชุ่มชื้นได้ดีไม่แพ้สูตรอื่นๆเลยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด